สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการเจาะเทรนด์ลงทุนกับ Trinity Expert View นะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับก็เป็นประเด็นร้อนนะครับก็คือในเรื่องของสงครามปาเลสไตน์นั่นเองนะครับว่าจะกระทบน้ำมันมากน้อยขนาดไหนแล้วปาเลสไตน์เกี่ยวกับอะไรกับราคาน้ำมันนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในถึงเรื่องนี้นะครับผม สงครามปาเลสไตน์นะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันว้าวุ่นนะครับก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นมานะครับหลังจากที่ตัวของปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอลนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับ ความขัดแย้งนะครับเกิดขึ้นจากอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าความขัดแย้งเนี่ยเกิดขึ้นมาจากตัวของอิหร่านเลยนะครับก็สมัยก่อนนะครับถ้าเกิดเท้าความเนี่ย ต้องกลับไปที่ประมาณสัก 1948 นะครับตัวของอิหร่านกับตัวของอิสราเอลเองนะครับแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่มีการปฏิวัติอิหร่านเกิดขึ้นนะครับในปี 1978 นะครับความสัมพันธ์นะครับระหว่างอิสราเอลแล้วก็อิหร่านเนี่ยก็เริ่มสั่นคลอนลงนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยตัวของ อิสราเอลเองนะครับในปี 1982 เองเนี่ยก็มีการไปบุกยึดนะครับในตัวของเลบานอนนะครับแล้วก็ตัวของอิหร่านเองเนี่ยก็เข้าไปช่วยตัวของเลบานอนนะครับในการสู้รบกับตัวของอิสราเอลนะครับมันก็เลยทำให้อิสราเอลเนี่ยมีการถอยทัพไปในปี 2000 นะครับก็สร้างความบอบช้ำให้กับอิสราเอลค่อนข้างเยอะนะครับเห็นได้ว่า สงครามที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับอันนี้เนี่ยตัวของอิหร่านเองเนี่ยก็เป็นผู้อยู่เรียกได้ง่ายว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับสำหรับตัวของปาเลสไตน์ที่ มีการให้อาวุธให้กำลังเงินสนับสนุนนะครับที่ทำให้ ปาเลสไตน์สู้รบกับตัวของอิสราเอลนะครับจะเห็นว่าพื้นที่ ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะครับก็ค่อนข้างห่างไกลนะครับแต่ว่าตัวของอิสราเอลเองนะครับก็ถูกห้อมล้อมไปด้วย ชนชาติที่เป็นอิสลามนะครับก็อย่างที่พูดไปสมัยก่อนเองเนี่ย ความสัมพันธ์เองนะครับก็ไม่ได้ เป็นแบบนี้นะครับแต่พอเรื่องของผลประโยชน์นะครับเรื่องสหรัฐที่เข้ามาหาผลประโยชน์กับอิหร่านเกิดขึ้นนะครับความสัมพันธ์มันก็เริ่มแย่ลงตั้งแต่ช่วงของปฏิวัติอิหร่านใน 1978 เป็นต้นมานะครับก็อย่างที่บอกไปอิหร่านก็ให้ความสนับสนุนแก่กลุ่มปาเลสไตน์นะครับที่ รบกับตัวของอิสราเอลนะครับก็ตรงนั้นเองเนี่ยมันก็ทำให้ ตรงนี้เนี่ยมันเกิดความตึงเครียดนะครับเพราะว่าอิหร่านเองเนี่ย เป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันโอเปกที่สำคัญนะครับถ้าเกิดโดยส่วนตัว ระหว่างตัวของปาเลสไตน์กับอิสราเอลเองนะครับอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบต่อในตัวของการส่งออกน้ำมันนะครับสำหรับตัวของกลุ่มโอเปกแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าพอมีอิหร่านนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลนะครับว่าตัวของ จะมีการคว่ำบาตรอิหร่านเกิดขึ้นไหมนะครับจากฟากฝั่งสหรัฐนะครับเพราะว่าตัวของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเองเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าตัวของสหรัฐเองนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนในตัวของอิสราเอลอยู่ด้วยในขณะนี้นะครับในขณะที่อิหร่านเองเนี่ยก็สนับสนุนในตัวของปาเลสไตน์นะครับมันก็เลยเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่นั่นเองนะครับ พอความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับมันก็เลยลุกลามนะครับเป็นความกังวลนะครับว่าถ้าเกิดอิหร่านโดน sanction เหมือนสมัยก่อนนะครับมันจะเกิด อะไรขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมัน overshoot ไปนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับ ในช่วงของที่เกิดสงครามนะครับถ้าเกิดไปกลับไปในตัวของ1980นะครับสำหรับตัวของอิหร่านอิรักนะครับตรงนั้นเนี่ย ก็ราคาน้ำมันนะครับก็พุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ยืนอยู่สูงสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะปรับย่อลงมานะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของปี 1990 นะครับก็ตัวของอิรักนะครับคูเวตนะครับก็ อันนี้เนี่ยราคาน้ำมันก็ overshoot ขึ้นไปเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าตัวของทั้งอิรักและแล้วก็คูเวตเองก็เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่นะครับสำหรับ ตะวันออกกลางนะครับก็เห็นว่าราคาน้ำมันก็ overshoot ขึ้นไปนะครับแล้วก็ มีการปรับย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสังเกตในตัวของ pattern ถ้าเกิดสงครามขึ้นนะครับราคาน้ำมันมันจะ overshoot ไปได้ค่อนข้างไกลนะครับแต่ว่า ระยะเวลาอาจจะไม่ได้นานมากนักนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับทีนี้เราลองมาดูนะครับว่า ราคาน้ำมันปัจจุบันนะครับในตัวของแท่ง กราฟสี น้ำเงินนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่แถวประมาณสัก 93-95 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในเรื่องของ time spread นะครับก็คือเนี่ย ตัวใกล้ลบตัวไกลนะครับจะเห็นได้ว่าก็อยู่สูงนะครับก็บ่งบอกนะครับว่าก็กังวลในเรื่องของ supply นะครับจะเห็นได้ว่าตัวของแท่งสีชมพูนะครับ spread เนี่ยมันห่างอยู่ประมาณสัก9เหรียญนะครับก็บ่งบอกว่าตลาดก็เป็นกังวลในเรื่องของ supply ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตดูในอดีตนะครับในช่วงที่ผ่านๆมานะครับ spread เองเนี่ยมันอยู่จะแถวประมาณสัก5เหรียญเองนะครับก็แสดงว่าตลาดก็ price in ในเรื่องของ supply ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตเห็นนะครับในช่วงของปี เวลา spread ตรงนี้เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับประมาณสัก5เหรียญแล้วก็มีการย่อลงนะครับราคาน้ำมันเองก็จะมีการ ปรับตัวย่อลงมาด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยระยะสั้นก็มองว่ามีโอกาสนะครับที่ราคาน้ำมันอาจจะแกว่งตัวนะครับอยู่ในแถวกรอบประมาณสัก 85-100 เหรียญนะครับผมสำหรับในตัวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดเราลองไปดูในตัวของproduction นะครับก็ต้องบอกว่าตัวของอิหร่านเนี่ยก็เป็น1ใน 5 นะครับ contributor ตัวของ OPEC ที่สำคัญนะครับอันดับ1นะครับก็คงหนีไม่พ้นในตัวของซาอุนะครับที่ใหญ่ที่ผลิตเกือบเกือบ10 ล้านบาร์เรลนะครับในขณะที่ตัวของอิหร่านเนี่ยอยู่ประมาณสัก 3 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับก็ยังติดอยู่ใน1ใน 5 นะครับของ OPEC นะครับที่มีการผลิตเยอะสุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตนะครับข่าวที่ออกมานะครับอิหร่านเองเนี่ยอยากจะเข้าไป เหมือนออกมาออกตัวค่อนข้างแรงนะครับสำหรับตัวของวิกฤตสงครามที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปดูท่าทีของพี่ใหญ่อย่างซาอุเองนะครับก็ ค่อนข้างที่จะเป็นกลางนะครับเขาไม่อยากไป intervene ในเรื่องของการเมืองที่เกิดขึ้นระหว่างตัวของ ปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอลนะครับสิ่งที่ซาอุดิเขามองนะครับก็คือในเรื่องของพยายาม control ในเรื่องของ supply แล้วก็ demand ให้ balance นะครับเพราะว่าเขาถือว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มี ส่วนได้เสียนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวของอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์นั่นเองนะครับตราบใดนะครับที่ตัวของพี่ใหญ่อย่างซาอุนะครับยังเป็นคนที่ยังคอยคุมในเรื่องของ supply นะครับเราก็มองว่าราคาน้ำมันเองเนี่ย อาจจะไม่ไปถึง อาจจะเห็นนะครับ120ถ้าเกิดเหตุการณ์มันรุนแรงมากขึ้นนะครับแต่เรามองว่า ระดับนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับในตัวของซาอุเองเนี่ยก็ออกตัวค่อนข้างเป็นกลางนะครับในกลุ่ม OPEC เองเนี่ยมองว่าค่อนข้างเป็นกลางสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายาม control ในตัวของ supply ให้สอดคล้องกับ demand นั่นเองนะครับผม แล้วเกิดไปดูนะครับปัจจุบันนะครับในตัวของ สต็อกน้ำมันในสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแล้วนะครับก็ราคาก็จะเห็นได้ว่ามันมี negative correlation กันนะครับก็ระดับราคาสต็อกน้ำมันในสหรัฐที่อยู่ในระดับต่ำนะครับเราก็มองว่าก็มีโอกาสนะครับที่ว่าสหรัฐเองเนี่ยก็อาจจะผลิตในตัวของน้ำมันออกมาเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะครับเพื่อ ชดเชยนะครับกับราคาที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่อาจทำให้ตัวของราคาน้ำมันมันไม่ได้ overshoot สูงไปนะครับผม อีกอันนึงนะครับที่อยากให้ดูเนี่ยอันนี้ก็คือเป็น break even point สำหรับตัวของ fiscal budgeting นะครับสำหรับตัวของ ประเทศในกลุ่มตะวันออกกลางนะครับจะเห็นได้ว่าอย่างพี่ใหญ่ของเรานะครับซาอุเองเนี่ย เขาก็คง happy อยู่ที่ราคาน้ำมัน 80-90 เหรียญนะครับเพราะว่ามันก็ถือเป็น break even point ของเขาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถึงแม้ว่าราคาน้ำมัน overshoot ไปสูงๆนะครับ ซาอุเองเขาอาจจะไม่ชอบนักนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา ในอดีตหลายๆครั้งนะครับเวลาน้ำมัน overshoot ไปสูงขึ้นเยอะมากนะครับมันจะมีการ correct ของราคาน้ำมันลงมาค่อนข้างแรงนะครับสิ่งที่ซาอุมองนะครับก็คือต้องการให้น้ำมันเนี่ย maintain อยู่ในระดับ 80-90 เหรียญต่อไปแต่ให้อยู่ในระยะเวลาที่นานที่สุดนะครับอันนี้น่าจะเป็น benefit สำหรับในกลุ่มของ OPEC มากกว่านะครับที่ราคาน้ำมันมันจะ overshoot ไปสูงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของซาอุเองนะครับก็ยังเป็น key factor ที่สำคัญนะครับที่จะมา control ในเรื่องของ output นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปดูในตัวของ spare capacity นะครับปัจจุบันเองเนี่ยซาอุเองนะครับก็มี spare capacity เหลืออยู่แม็ก 2-3 ล้านบาร์เรลนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตนะครับราคาน้ำมันออกขึ้นไปสูงนะครับก็ตัวของซาอุเองก็อาจจะมาแก้เกมโดยการที่อาจจะเพิ่ม supply ออกมาในตลาดนะครับเพื่อทำให้ตัวของราคาน้ำมันเองเนี่ยมันไม่สูงเกินไปมากนักนะครับผมเพื่อ stabilize ในตัวของราคาน้ำมันให้อยู่ในระดับสูงไปให้นานที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยสรุปนะครับเรามองว่าวิกฤตในตัวของ สงครามนะครับปาเลสไตน์เองเนี่ยมันก็มีมาอย่างยาวนานนะครับแต่ว่าครั้งนี้เองเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างรุนแรงหน่อยนะครับมีการกระทบกระทั่งค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ว่าเราก็มองว่าราคาน้ำมันนะครับก็น่าจะแกว่งตัวอยู่ในช่วง 85-100 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะครับมันก็อาจจะ overshoot ไปได้นะครับในช่วงสั้นที่ประมาณสัก120เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแต่เรามองว่าจุดนั้นเองเนี่ยอาจจะไม่ sustain เท่าไหร่นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวของซาอุเองนะครับก็อาจจะยังออกมาเป็นตัว control ในตัวของ supply ที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดราคาน้ำมันออก overshoot ไปถึงตรงนั้นนะครับก็ ผมมองว่านะครับตัวของซาอุเองก็จะมีการผลิตน้ำมันออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อให้ราคาน้ำมันปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็ประเด็นที่2นะครับก็กลุ่ม OPEC เองเนี่ยก็ ไม่น่าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเขาเองก็วางตัวเป็นกลางนะครับยกเว้นอิหร่านประเทศเดียวเองนะครับที่ออกมาออกตัวค่อนข้างแรงนะครับว่าเป็นผู้ให้ back up สำหรับตัวของปาเลสไตน์อยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ที่เราบอกไปนะครับก็คือซาอุก็ยังเป็นคนที่คอย balance ในตัวของ supply แล้วก็ demand ของน้ำมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยระยะสั้นนะครับเราก็มองว่าด้วยวิกฤตตรงนี้เนี่ยก็ trading buy นะครับสำหรับตัวของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของปตท.สผ.นะครับในตัวของปตท.นะครับแล้วก็ในกลุ่มของที่เป็น pure โรงกลั่นนะครับไม่ว่าเป็นตัวของไทยออยล์ SPRC หรือบางจากก็ดีนะครับผม ก็วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นบทสรุปสำหรับสงครามระหว่างปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอลนะครับเราก็มองว่าหุ้นน้ำมันก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าราคาอาจจะไม่ได้ overshoot ไปมากนักนะครับก็ยังมีซาอุที่คอย control ในเรื่องของ supply อยู่นะครับก็กลับมาพบใหม่กันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับกับรายการเจาะเทรนด์ลงทุนกับ Trinity Expert View วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ